เคยมาเคยมากินแบบ บนดาดฟ้าไหมคะ
ไม่เคย
อ่ะเรื่องจริง
ไม่เคยไม่เคย
เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
แบบนี้ นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
จริงปะเนี่ย
จริงถ้าไปไปดูได้เลยในในในโซเชียลไม่มีภาพแบบนี้ มีแต่บนเรือมีอยู่แต่แบบนี้ไม่เคยมา เป็นบอก บอกเคยมาเลยเนาะไม่เคย ไปมากสุดก็คือในโรงแรมแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ย
อืม
กลางกรุงเทพก็ไม่เคยนะครับเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกไง อาจจะไม่ใช่เหมือนวันนั้นนะครับวันนั้นแบบว่า ผีเข้าสิง พูดจาไม่ค่อยน่ารัก
อ้าวแสดงว่าแบบที่พูดตอนนั้นก็คือไม่จริง
จริง แต่มันจะแบบคน คนเมามันจะพูดความจริงทุกอย่าง ที่มันคิดในใจ
เธอ ฉันไม่เคยเมาเลย
จริงเหรอ
ฉันเคยเมาล่าสุดน่าจะปีหนึ่ง
เมาบ้างมั้งจะได้แบบพูดความในใจบ้างให้แบบ
ฉันก็อยากลองเมาเหมือนกันว่า
ให้ฟังได้บ้าง
ว่าถ้าฉันเมาฉันจะพูดอะไรออกมาบ้างวะ
ก็เยอะอยู่นะถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ค่อยได้เมาทันทีอ่ะอาจจะเยอะมากเลยนะ
ลองไหมสักวันหนึ่ง
อืม
นัดที่แบบเพื่อการนี้ว่าถ้าเบสเมาเบสจะพูดอะไรบ้างแล้วเธอก็ถ่ายคลิปเก็บไว้
เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ในวงการบันเทิงที่เจอกันทีไรก็มีโมเมนต์มิตรภาพดีๆต่อกันเสมอค่ะสำหรับน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ล่าสุดค่ะกับอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักของคู่นี้ เมื่อน้องเบสก็ได้ลงรูปภาพและคลิปที่ได้พาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเลี้ยงฉลองวันเกิดย้อนหลังค่ะ งานนี้เจ้าของวันเกิดอย่างบอสบิ๊กก็เอ่ยปากว่าเพิ่งจะเคยมาทานอาหารบนดาดฟ้าเป็นครั้งแรกค่ะ โดยน้องเบสก็ได้ลงรูปภาพพร้อมแคปชั่นว่า เมื่อไม่ได้ไปงานวันเกิดเพื่อน เลยต้องเลี้ยงย้อนหลังให้ Happy Birthday นะจ๊ะท่ามกลางแฟนคลับมากมายที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้ค่ะ ได้ดูรูปก็ยิ้มตามเลย น่ารักแพ็คคู่มากๆ เรียกว่าทั้งคู่ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆ support กันและกันเสมอค่ะ
เก็บไว้แล้วฉันตื่นมาดู
เป็นข่าว คิดคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ กูเป็นเรื่องเป็นเล่าอีก
ถ้า
แล้วตอนนี้อาจจะมีแฟนก็ได้นะแอบแอบอาจจะแอบแฟนไว้ก็ไปเจอได้อะ
อ่ะ ฉันเหรอไม่มีจ้ะ
อืม
ถ้าเรามีแฟน
ไม่มีทางมีได้หรอกบอกตรงเพราะฉัน
ถ้าก่อนสิ
เธอมีก่อนแน่นอน
อีฟก่อนถ้า ถ้า
อืม
ไม่เธอและฉันมีแฟนเราจะยังมากินข้าวกันอยู่ไหม
อืม กิน
จะบอกแฟนว่า
เพื่อน
แล้วแฟนไม่ให้
ก็ไม่ได้สิทำไมอ่ะแฟนลงมาที่หลังอ่ะเรื่องมาก่อน
อ่ะ กลัวแล้วนะ
จริงสำหรับฉันคือจริงๆ
กลัวแล้วนะ
จำไว้นะว่าแต่ถ้าเกิด เบสคำสิงมีแฟนแล้วถ้าเกิดฉันชวนมามากินข้าวแฟนเบสบอกว่าไม่ได้หรอกต้องต้องหนึ่งสองสามสี่ ฉันเองเป็นคนไลฟ์สดด่าเธอคนแรก
เธอ
อืม
เราต้องเลือกผู้ชายก่อนเพื่อน
ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนก็มียังไงเพื่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เลือกผู้ชายก่อนยังไง
นานๆทีฉันจะมีผู้
ถ้าแฟนหล่อล่ะ
ทำไมอ่ะ แฟนหล่อแล้วทำไม
เขาอาจจะแบบว่าไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ยสมมติ
แล้วทำไมต้องไม่อยากมา
เขาไม่อยากมาเจอคนอื่นนั่นนี่นู่นเขาก็แบบ อยากอยู่กับแบบกับ แฟนของเขาคนเดียวอะไรเงี้ย
หรอ
เออ
มีแฟนแบบนั้นด้วยเหรอเธอเคยเจอเหรอ ฉันไม่เคยเจอไง
เอาเหรอ
ฉันไม่เคยเจอ
สมมุติ
เวลาฉันมีแฟนทุกทุกคนเข้ากับเพื่อนฉันได้
โอเค
เธอเคยเหรอ
ไม่เคยแต่ว่าถามไว้เฉยตั้งคำถามไว้ที่แล้วชีวิตเขาชีวิตเขาก็ไม่ได้ธรรมดานะแต่แค่คนไม่รู้เฉยหนักกว่าพี่บ้านไปเรียนอีก
อ่า ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบโพสต์อ่ะ
ใช่ชีวิตเบสอะชีวิตเบสคำสิงอะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ต้องโพสต์เยอะไม่ต้องให้คนรู้เยอะสิ
ชีวิตเบสคำสิงอะหนักกว่าบอสบิ๊กพี่บ้านไปเรียนอีกแต่คนไม่รู้เฉย
อ่ะ
สงสารบอสบิ๊กจังเป็นเด็กสู้ชีวิต มาดูชีวิตคนนี้ก่อน คุณจะต้องอาบน้ำตา
อุ๊ยพูดแล้วเศร้า
เออ
อะไรเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์นะเนี่ย
ไม่แต่ว่านานจังวะ
เออสิบนาทีแล้วพอไม่ต้องพูดอะไรเยอะบ๊ายบาย
นะครับบ๊ายบาย
ค่อยไปตัด
เธอกินพะนะ
กิน เธอกินแล้วให้หน่อยดิ
ฉันถามว่าผมถามว่าอ่าเบสเธอกินเหรอเธอกินไวน์เหรอไม่กินเอามาสั่งมาไหมเอาไม่เธอกินพะนะหนึ่งสองสามสี่
วายอ่ะ
รับจบนะครับวันนี้
สู้ๆ เอาให้คุ้ม เย
ก็ไม่กิน
้
งงมาก เดี๋ยวกินเองก็ได้ออกซ้ำ เลือดมาก
หรือครึ่งตัว
ขายาวมาก เหมือนหอยเฟลเลย
ไม่ไปอีกที่หนึ่งก็จะไกลหน่อย มันจะเป็น
ได้ไหมเนาะ
ได้ไหมเนี่ย
ชื่อ
สวยยัง
ไม่รู้อะไรเปล่าเราก็ลองดู สวยเลย เยอะมากเยอะหมด
เฮ้ยเลิศ ไปเธอบ้างไปเธอบ้าง
ได้อยู่หรอ
ฉันจะสู้เธอได้ไหมเนาะ แซ่บนะ เจนซีนะเจนซีอ่ะ
เยอะแล้วมั้ง
เลิศ เริ่มค่ะคุณน้า
แหวนก็แหวนกระทบตามากแหวนนูชิกระทบตามาก
ไปเธอ นี่ถ่ายกัน
อืม อร่อยมากนะครับวันนี้ คือแบบ ชวนมากินข้าวนะครับแต่ คือ
เดี๋ยวดูด้วยแต่งให้ใคร
ชวนมากินข้าววันเกิด
ฉันแต่งให้เธอค่ะ
โอเค
ฉันแต่งรูปให้เธออยู่
ชวนมากินข้าววันเกิดแต่แต่งรูปไม่หยุด
ฉันแต่งรูปให้เธออยู
บีบคางบีบ่คางไม่หยุด
อะให้ใคร
โอเค
รูปใคร
อนุโลมได้นะครับ วันนี้
รูปเธอทั้งนั้น
วันนี้พูดเพราะว่าวันนี้มีสติ วันนั้น <laughs>
วันนี้จะเมาอีกปะเนี่ย
ไม่วันนี้ชิวๆเพราะว่าวันนี้เรามีพรุ่งนี้เรามีงานเราจะแบบว่า รักษาเสียงเนื้อเสียงให้มันดีที่สุด
วันนั้นก็มีงานนะได้ค่ะ
มี มี
วันปะจะได้เหมือนกันถูกปะโอเคโอเคโอเค
อันนี้แต่งแล้ว
อ่ะโอเคโอเค อะไรไม่ใช่นะรูปฉันนะรูปเดี่ยวฉันในเครื่องเธอละ
อ๋อ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะครับเดี๋ยวส่งรูปก่อนนะครับ
AirDrop ที่เปิดเปิด
แต่งอีกใช่ไหม
AirDrop ของเธอไงเออเดี๋ยวฉันแต่งเองรูปฉันอะ แต่ไม่แต่เธอเปิดของเธอฉันจะส่งให้เธอ
ไม่ชื่อมันจะเจอมันจะเจอตัวไง
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า
มีคนชมเหรอ
เออ
บิ๊กถ่ายรูปสวยมาก
มีคนชมคนแรกบอกว่าว่าแบบว่าผมแบบว่าถ่ายรูปสวย
ดูดิอันนี้ไม่ได้แต่งเลยนะอ่ะสวยปะล่ะ
ก็คือเพิ่งมีคนชมเขาแรกว่าถ่ายรูปสวยมากตลอดทั้งชีวิตแต่คนด่าถ่ายรูปห่วยมากถ่ายรูปไม่ได้
จริงเหรอ ดูดิใช้ได้ทุกรูปเลย
ประสบการณ์ก็คือ เป็นเพราะคนหรือเปล่า ไก่งามเพราะขน
เออ ถ้าว่าวันนี้ฉันสวย
คนงามเพราะ
จริงวันนี้ฉันสวย
เอาแล้ววันก่อนล่ะ
ละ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 
แล้ววันเกิด พี่เจนล่ะมานั่นล่ะ
วันนี้ไม่ได้แต่งเต็มขนาดนี้
อ๋อวันนี้เต็มเพราะว่าวันนี้เรามีช่างใช่ไหมฮะ
ใช่วันนี้แต่ง ใช่วันนั้นก็มีช่าง
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้แต่งเต็มไง
เมื่อไหร่มีสร้างเมื่อนี้เด้ผมครับคุณควรกินนะครับ
ดีกว่า
สองร้อยรูปแล้ววันนี้ก็คือ ชวนมาถ่ายรูป น่าจะไม่ใช่ชวนมากินข้าวชวนมาถ่ายรูปนะครับวันนี้เพราะว่าแบบประมาณสองร้อยรูปแล้วเลือกไม่ทีเนี้ยต้องมานั่งเลือกอีกว่าจะต้องลงรูปไหน
เดี๋ยวค่อยแต่งต่อ
โอเคกินมาคือเรากิน สลัดไปแล้วเรากินต่างๆไปแล้วแบบเมนูเขาเป็นคอร์สเนาะ ก็คือผ่านไปแบบสามเมนูแล้วอันนี้คือเข้าซุปแล้วนะ
อืม
เข้าซุปอะไรเนี่ยที่เขาเรียกซุปอะไรนะ
ซุปคาริเบียนอะไรนี่แหละ
ซุปอะไรสักอย่างเบี้ยนเบี้ยนนี่แหละ
อ่า
แต่นางคนนึงอ่ะก็ยังแต่งรูปไม่หยุด
คือ
ก็คือ
เดี๋ยวมันดึก
ก็คือจะแต่งตั้งแต่เมนูแรกจนถึงสุดท้ายจนถึงของหวาน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอองั้นกูก็กินดีกว่าวะ อืม
แป๊บนึงแป๊บนึงได้แล้วกันแล้วเธอลงรูปแล้วเหรอ
อืม ยัง
เออรอแป๊บนึง
สิบโลยังอย่างน้อยให้เจ้าภาพลงก่อนดิ หอมมาก
ดันจัง
อร่อยมาก กินข้าวได้พูดคุยกันมาก แบบคุยกันทุกเรื่องมาก แบบมีอะไรก็แบบเล่าสู่กันฟังเวอร์
ฉันก็ตอบเธออยู่อย่ามา
เหมือนเราคุยกับ ลมอากาศเวอร์
อ่ะแล้วฉันตอบเธอปะล่ะ
เพราะเขากำลังตั้งใจทำรูปอยู่
ฉันก็ตอบเธอ
รูปตัวนี้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ตัวจริงอุ้ย เขาบอกว่าขอถ่ายรูปงามพี่น้องสงสัยต้องให้ถ่ายรูปตลอดไปแล้วเหรอพะนะ
ใช่เธอถ่ายรูปสวยเธอต้องถ่ายฉันตลอด
เหตุผลที่ไม่อยากถ่ายรูปสวยอย่างนี้เลย
ข้อความวันเกิดแล้วครับ
ใช่
จะลงยัง
กำลังดมอยู่มันคืออะไรมันคือแป้งพับหรอ
น้ำหอมค่ะ
สบู่
สบู่
พี่น้อง ขอสิไปมือแรกนี่สิลองใช้สบู่เด้อสบู่ชาแนลเลยเหรอ ปกติเคยใช้แต่สบู่นกแก้ว
ใช่ สบู่ชาแนลแล้วก็น้ำหอมชาแนล
อันนี้สบู่แบรนด์เนมเวอร์ สบู่ติดแกมเวอร์พี่น้อง
เอ้าจะได้หอมไงหอมปะล่ะเปิดออกมาหอมเลย
หอม หอมมาก
แล้วก็น้ำหอมแบบพกพา
สบู่ติดแกรมมาก
อืม
เราก็เคยใช้แต่สบู่ละก้อนสิบห้าบาทเนาะ
อันนี้จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่เคยใช้หรอ
ไม่เคยใช้สบู่แบบนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะเราใช้สบู่ของชาแนลนะครับ เฮ้ยชาแนลเขามีสบู่ด้วยเหรอโช
มี
น่ารักมาก
ห้ามทำหลุดมือนะ
<laughs> สบู่ห้ามหล่นนะ
ทำไมทำหลุดมือ
มันจะได้ก้มไง อุ้ยดู
ก้มอะไรวะ
พี่น้องสบู่ติดแก้มแห้ง สบู่จากชาแนลนะครับ
อืม
ประทับจิตประทับใจมากเดี๋ยวจะลองใช้วันนี้เลย
ไม่คือฉันอะหาของขวัญไม่ทันเพราะว่าเธอนะฉันกินข้าวเมื่อวาน
ดีแล้วเลย
ฉันก็เลยแบบอ่ะมีอันนี้
ไม่แต่อันนี้ก็เลิศอยู่ประทับใจอยู่ว่า ปกติแล้วสบู่เราจะไม่ได้ใช้มานานแล้วแต่เราจะกลับมาใช้สบู่ครั้งนี้นะครับเพราะเพื่อนเบสนะครับ มอบสบู่ให้นะครับ
เธอจะจะลงรูปแล้วนะ
อี วันนี้ที่รอคอยที่ทุกคนรอคอยนะครับรูปภาพแต่งมาเกือบสองชั่วโมงครึ่งจนร้านจะปิดแล้วนะครับ
ว่า
เมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่าเขาแบบว่า มีมีซองอะไรมาให้ดูดิ บ้าพี่น้อง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย หน้าบานมาก <laughs> น่ารักมาก
น่ารักมาก
หน้าชัดหลังเบอร์อันนี้อันนี้คือร้านเขาทำให้หรอ
คือกล้องก็ กล้องเขาสวยกว่าเราใช่เขาให้เรา
อืม
กล้องโทรศัพท์เมื่อกี้เหรอ
ที่ระลึก
ใช่ไม่ใช่โทรศัพท์ไหมวะ
มันโทรศัพท์ปะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์จะเป็น Android มันก็เลยถ่ายสวย
สวยมาก ต้องเอาไปติดทางเข้าบ้านแล้วนะครับผีจะไม่กล้าเข้านะครับสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่กล้าเข้า เพราะสองคนนี้เขาขลังมาก
อ๋อโอเคโอเคไม่ใช่ฉันคนเดียวแล้วไป
ใช่ เขาสองคนนี้เขาขลังมากเขาพอเขาแบบรูปมันอยู่คู่กันพวกสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
กลัว
จริงหรือเปล่าจะไปติดจริงหรือเปล่า
ติดจริง
เออได้เดี๋ยวฉันจะไปติดบ้าน
แต่จะไปติดที่บ้านนะครับสิ่งชั่วร้ายจะได้ไม่ต้องมาใกล้ เด็กสองคนนี้ <laughs>
กินเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
บีกินให้หมด เร็ว
แปดร้อยเมนู อิ่มแล้วนะครับวันนี้เราจะเคลียร์หมด
เสียดายเร็วๆกินให้หมด
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you
ฮึบฮึบ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
รอมาก ว้าว
you
ความสุขมากๆนะคะ
ย้อนหลังนะครับขอบคุณ อุ๊ยดับแล้ว นี่นะครับ เค้กจากใครจาก
บายันที Happy birthday
บายันที มันตีไหมครับพี่ไม่เป็นไรมั้ง
พี่มันไม่น่าติดหรอกเพราะว่าลมมันแรงมาก
เอาลูก ปายันทีแล้วก็จากคุณเบสนะครับอันนี้เป็นเค้กยาวมากเหมือนเรือเลย
มีเท่านี้แหละ
แค่นี้แหละจานใหญ่มาก
Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้สมหวังฉันแฮปเธอไปแล้วนี่ ส่งข้อความไปแล้ว
ข้อความกับพูดมันคนละอย่าง เอาเราพูดแบบว่างั้นเป็นข้อความเราไม่รู้ว่า
โอเค
น้ำเสียงกับคำพูดมันคนละอย่าง
ขอให้มีความสุข ขอให้แข็งแรง ขอให้เฮงเฮงรวยรวยเจอแต่คนดีๆ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไป
เออ
อะไรที่ไม่ดี ก็ทิ้งมันไปซะ แล้วก็มาเจอสิ่งดีๆ เช่น คนข้างๆเป็นต้น
โอ้ โอเค
อ่ะจริงไหมที่เธอได้มาเจอฉันมันคือสิ่งดีๆถูกต้อง
จริงจริงจริง มีเพื่อนที่ดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
จริงถ้า
มีแค่นี้แหละเพื่อนก็ไม่มี
วันหนึ่งมีความรัก ระหว่างมีความรักกับเบส
อีกละ อีกแล้วมันมามันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วคำนี้หวาดเสียวมาก
ถ้าเธอมีความรักกับฉัน เธอจะเลือกอะไรอ่ะสมมติเธอมีความรักกับฉัน
อ่ะสมมติในอนาคตสิบปีข้างหน้าเนาะอ่ะสิบปีข้างหน้า
ในอนาคต มีความรักแล้วแบบแฟนแบบให้กินข้าวด้วย แต่ว่าฉันก็ชวนเธอไปกินข้าวเธอจะเลือกไปกินข้าวกับใคร
ก็ต้องเลือกเพื่อนก่อนเพราะแฟนยังไงก็ต้องอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่เพื่อนเขาก็นานทีมาแหม
อ่า
บวกอีกกับเพื่อนรู้เพื่อนมาก่อนแฟนอยู่แล้ว
อ่ะถ้าแฟนไม่ให้อ่ะ
ก็ไม่ได้สิ
ก็จะเลิกกับแฟนเลยเหรอ
ถ้าเขาจะโกรธก็ต้องยอมให้เขาโกรธเพราะว่าเขาต้องเข้าใจเราอยู่แล้วว่านานๆทีปีละครั้ง แล้วเราเพื่อนก็เพื่อนเรามันน้อยด้วยอยู่อยู่แล้วไง
<laughs> โอเคแล้วถ้าเอามากลับมาย้อนดูนะ ถ้ามีความรักเออ
ย้อนดูได้แต่จริงๆแล้วผมมั่นใจว่าผมมีแฟนที่หลังเบสคำสิงแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์คลิปนี้การันตี
อะไร ฉันโสดมาจะสามปีแล้ว เธอกี่ปี
ปีกว่าๆก็เธอนานกว่าไงเธออาจจะเหงาแบบ
อ่ะทำไม เธอทำไม่ได้เท่าฉันดิอ่ะสามปีทำไม่ได้เท่ากันแบบ
เธออาจจะเหงา ได้ สามปีแล้วมันอาจจะเหงามากมันอาจจะแบบว่ามีต้องการ safe zone ต้องการคนแบบ อ้อนบ้างอะไรอย่างงี้หรือมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แอบมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะไรเหรอคะไม่เคยมีเลย
ช่วงนี้หน้าหน้าตาเป็นอิ่มเอิบนะเบส
ไม่เคยมีเลย
แต่เมื่อกี้คนละอย่างนะตอนก่อนอัดคลิปนะ
เอากล้องออกดี เดี๋ยวมาให้ฟังต่อ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ